สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปการใช้ Microsoft Word เบื้องต้นนะคะ ซึ่งจะพูดถึงเมนูเบื้องต้นที่เราจำเป็นต้องใช้ก่อนที่เราจะไปทำในระดับที่สูงขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่จะแนะนำก็คือ Microsoft Word จะมีเมนูเริ่มต้นที่เรียกว่าแถบบาร์นะคะ แล้วก็จะมีเมนูย่อยๆอยู่นะคะ ซึ่งดิฉันจะแนะนำในส่วนเบื้องต้นตรงนี้นะคะ เมนูแรกที่เราจะมาทำความรู้จัก ก็คือตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเมนูฟอนต์นะคะ ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เมาส์คลิกซ้ายคลุมดำแบบนี้ เสร็จแล้วก็เลือกฟอนต์ รูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการ หรือรูปแบบตัวอักษรที่เราต้องการค่ะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มขนาดหรือลดขนาดตัวอักษร ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่ใช้เมาส์คลิกซ้ายคลุมดำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ ว่าจะให้เป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำให้ตัวอักษรเป็นลักษณะของตัวหนา เราสามารถคลิกที่ตัว B ถ้าคลิกที่ตัว B อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นตัวหนา คลิกอีกครั้งก็จะเป็นตัวบาง เมื่อมีตัวหนานะคะ ก็จะต้องมีตัวเอียง เราสามารถทำเป็นตัวเอียงและตัวขีดเส้นใต้ได้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำการขีดเส้นใต้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้มันเป็นขีดเดียวแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้ ว่าจะให้เป็นรูปแบบของเส้นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเส้นปะ เส้นหยัก หรือสองเส้นก็ได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของเส้นได้ด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะ เมนูซ้ายเมนูขวา มันสามารถเพิ่มหรือลดตัวอักษรได้ หรือเราจะบวกเพิ่มตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะกดลดตัวอักษรก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นรูปตัว A ใหญ่นี่เขาเรียกว่าอักษรศิลป์นะคะ ตัวอักษรศิลป์หรือรูปแบบการที่เราจะเน้นให้สวยงามนะคะ จากปกติเราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ อยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนเอาได้เลย ถ้าต้องการสีดำก็เปลี่ยนสีดำ ถ้าต้องการสีแดงก็จะเปลี่ยนเอาสีแดงได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูเทสีพื้นหลังนะคะ เราสามารถเลือกที่จะเทสีพื้นหลังได้ด้วยนะคะ อยากได้สีอะไรก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะคะ สามารถทำได้เยอะเลยซะทีเดียวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดู เมนูนี้กันค่ะ คือเมนูลบนะคะ หรือเมนูขีดฆ่าทิ้งนะคะ เหมือนเราพิมพ์แล้วเราไม่ต้องการคำนี้ ต้องการที่จะขีดฆ่าทิ้ง เราก็สามารถคลิก ที่ เมนูนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะขีดฆ่าให้เราค่ะ เมนูถัดไปนะคะ คือเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูซับค่ะ สมมุติว่าเราจะพิมพ์ H2O นะคะ ก็จะเป็นธาตุของน้ำเราอยากจะให้เลข 2 ห้อยลงไปค่ะ เราสามารถคลุมดำเลข 2 ค่ะ แล้วก็กดซับนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ H2O นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากเราอยากได้ เลขยกกำลัง แล้วเราก็สามารถทำ2 ยกกำลัง 8 ถ้าเรา เอา 8 ยกกำลัง เราก็คลุมเลข 8 นะคะ เราก็สามารถกดซับได้เลยค่ะ ก็จะได้ 2 ยกกำลัง 8 เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ
ต่อไปนะคะมาดูรูปแบบการจัดเอกสารกันนะคะ เมนูฝั่งถัดมานะคะ ในกรอบข้างบนตรงนี้ หากว่าเราต้องการที่จะให้ชิดซ้ายนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ ข้อความก็จะชิดซ้ายให้เรา แต่ถ้าหากว่าเรานะคะ อยากที่จะให้ข้อความเนี่ยอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ สมมติว่าเราจะให้คำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ อยู่ชิดทางขวา เรานะคะก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกตรงนี้เลยนะคะคำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมาขยับมาอยู่ฝั่งขวาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเปลี่ยนใจ อยากที่จะให้คำเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง เราก็สามารถที่จะ คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะคำก็จะมาขยับมาอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะโอเคค่ะ เมนูถัดไปนะคะก็คือเมนูสำหรับการจัดเอกสารนะคะ ให้ชิดซ้ายชิดขวาทั้งสองฝั่งนะคะ สมมุติว่าเรานะคะคลิกตรงนี้ คลิกปุ๊บนะคะ ข้อความก็จะดึงมาชิดซ้ายชิดขวาทั้งสองฝั่ง ทีนี้สำหรับการจัดหนังสือหรือว่าเอกสารวิชาการหรืองานวิจัยต่างๆนะคะ ก็อาจจะใช้ลักษณะแบบเดียวกันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นปัญหาที่หลายๆคนนะคะ พบ ว่าการจัดเอกสารทำไมนะคะ ข้อความตรงนี้ถึงห่างจังทำไมถึงชิดจังต้องปรับยังไงนะคะ ในบางครั้งนะคะ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าระหว่างช่องนะคะมันห่างเกินไปมันกว้างเกินไปแล้วก็ลากคลุมสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดที่ ลูกศรนะคะ มันจะมีลูกศรอยู่ข้างบนนะคะ กดคลุมสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ลูกศรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เราก็จะเลือกกันอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 10.5 นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เราลองออกมาดูเมนูด้านบนกันบ้างนะคะ เมนูด้านบนนะคะ สมมุติว่า เราจะบอกว่า องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มี 5 ส่วนนะคะ ดังนี้ ปกติแล้วนะคะ เวลาเราพิมพ์เสร็จปุ๊บ มี 5 ส่วนแล้วก็จะพิมพ์ต่อว่าส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์แบบนี้ค่ะ
และเราใช้ตัวด้านบน เลือกว่าเราจะเอาสัญลักษณ์ด้านหน้าของข้อความเป็นแบบไหน หรือใครจะเลือกเป็นตัวเลขก็ได้ มีแบบมีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บ เป็น A B C D กไก่ขไข่ 1 2 3 หรือเป็นเลขโรมันก็สามารถทำได้ เลือกเป็นแบบตัวนี้ละกัน แบบที่ 1 ก็คือ หน่วยป้อนข้อมูล พอเรากด Enter ปุ๊บ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาให้ด้านหน้าเลย นี่คือข้อดีที่เราใช้ตัวสัญลักษณ์ด้านหน้า หน่วยประมวลผล ต่อไปหน่วยบันทึกข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับเมนูอื่นๆ ก็ไม่น่าจะจำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะคะ สำหรับเมนู Home ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เมนู Home ก็คือการใช้โปรแกรม Microsoft Word เบื้องต้น ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้อยู่ที่เมนู Home นะคะ ต่อไปสมมติว่าถ้าหากเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะบันทึกข้อมูลเราต้องทำยังไง เราก็ไปที่เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Save หรือว่า Save As ก็ได้ กด Save ปุ๊บ เราก็เลือกไดรฟ์ที่เราต้องการเก็บ ในกรณีที่เราจะเลือก เก็บเช่น ไดรฟ์ D แล้วก็ทำการกด Save ตั้งชื่อเช่น ความหมายของคอมพิวเตอร์ แล้วก็กด Save ได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราทำการปิดโปรแกรมทิ้งไป เราเข้าไปดูที่ไดรฟ์ D แล้วเราก็จะพบว่ามีความหมายของคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ